สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่ก็คือรายการที่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีชื่อนะครับ ผมเนี่ยคิดว่าด้วยคลิปนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ผมเนี่ยพอมากขึ้นนะ เพราะเรื่องที่เราจะเล่าในคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในไทม์ไลน์ของโทโฮที่ผมเนี่ยยังรู้จักไม่ดีพอ เลยคิดว่าหลังจากทำคลิปนี้เสร็จ มันก็น่าจะถึงเวลาของรายการใหม่ที่ผมเนี่ยจะทำนะนะ แต่เรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อนเถอะ ในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องในนิยายโทโปเกสึโช Cage in Lunatic Runagate ตอนที่สามครับ เพราะฉะนั้นหากไม่ต้องการฟังสปอยแล้วก็สามารถปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวเนื้อเรื่องในนิยายตอนนี้มันจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงเดียวกันกับมังงะโทโปเกสึโชเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันจะเป็นช่วงหลังจากที่สองพี่น้องวัตสึกิได้จดหมายจากเอริน ว่าจะมีคนเนี่ยมาบุกรุกดวงจันทร์ และจะเป็นช่วงก่อนที่พวกเรมุเนี่ยจะมาถึง เรื่องนี้มันเริ่มต้นในขณะที่โทโยฮิเมะกำลังเฝ้ามองทะเลแห่งความเงียบ แล้วจู่ๆโยริฮิเมะก็โผล่มาพร้อมสีหน้าที่ดูกังวล คือเหมือนนะตอนนี้เนี่ยมันจะมีข่าวลือที่ทำให้เกิดความไม่สงบสุขในพวกกระต่ายจันทราครับ ข่าวลือนี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มจากการที่ธงที่ปักทางด้านสว่างของดวงจันทร์ที่ถูกเรียกว่าธงอพอลโลนั้นได้หายไป ก็เลยเริ่มมีการลือกันว่ามันจะมีผู้บุกรุก หรือไม่ก็อาจจะมีคนทรยศในนครจันทรา แล้วทีนี้ตั้งแต่โทโยฮิเมะรู้เรื่องที่จะมีคนมาบุกดวงจันทร์ นางก็คอยมาเฝ้าดูทะเลแห่งความเงียบอยู่บ่อยๆครับ เลยทำให้ตัวของนางรวมถึงน้องสาวของนางเองเนี่ยเหมือนจะถูกสงสัยว่าจะเป็นคนที่ทรยศต่อนคร และเป็นคนที่นำเอามนุษย์จากพื้นพิภพขึ้นมาหรือเปล่า เพราะตัวโทโยฮิเมะเองเนี่ยก็มีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ แต่ไม่ว่าข่าวลือจะเป็นอย่างไร ตัวโทโยฮิเมะนั้นก็เหมือนจะมายังทะเลสาบแห่งความเงียบอีกอยู่ดี และในระหว่างที่นางเฝ้ามองอยู่นั้น นางก็เริ่มคิดย้อนกลับไปในอดีตที่นานแสนนาน นานที่ว่าเนี่ยมันก็นานจริงๆนะ เพราะมันคือตั้งแต่ช่วงที่เหล่าสิ่งมีชีวิตเริ่มขึ้นมาจากทะเล แล้วสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็เริ่มที่จะต่อสู้กันเพื่อเอาชีวิตรอด ฝ่ายที่แข็งแกร่งก็จะเพิ่มจำนวนประชากร เพื่อทำให้เผ่าพันธุ์ของตนดำรงอยู่ต่อไป บางพวกที่อ่อนแอก็จะสูญพันธุ์ไป หรือไม่ก็กลับไปยังทะเล และก็ยังมีบางพวกครับที่มันไม่ยอมปรับตัวจนตายไปกันหมด แน่นอนว่าการนองเลือดเพื่อเอาชีวิตรอดนั้น มันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆมาครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละ สิ่งมลทินนั้นจึงได้เกิดขึ้นมา สิ่งมลทินนั้นได้พรากเอาชีวิตที่ยืนยาวจากเหล่าสิ่งมีชีวิตไป ทำให้บนพื้นพิภพแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตที่จะอายุยืนยาวกว่าหลักร้อยปีเลย ทีนี้มันก็มีนักปราชญ์อยู่คนหนึ่งครับที่รู้ดีว่าสิ่งมลทินนั้นได้ขโมยเอาชีวิตที่ยืนยาวไปจากทุกสิ่งมีชีวิตบนพื้นพิภพ ว่ากันว่าในระหว่างที่นักปราชญ์ท่านนี้เนี่ยกำลังชมดวงจันทร์ เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเป็นอิสระจากโลกที่แสนมลทินนี้ และได้ไปตั้งรากฐานที่ดวงจันทร์ เจ้าแห่งราตรีผู้ก่อตั้งอารยะของชาวจันทรานั้น ก็คือซุคุโยมิ ดวงจันทร์นั้นเป็นดินแดนที่ไร้ซึ่งสิ่งมลทิน ทำให้ผู้ใดก็ตามที่มายังที่แห่งนี้ พวกเขานั้นจะสละทิ้งอายุขัยไป และเมื่อไม่มีอายุขัย พวกเขาก็จะไม่มีทั้งชีวิตหรือความตาย ดวงจันทร์เลยเป็นดินแดนบริสุทธิ์ไม่ต่างจากโลกหลังความตาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวจันทราหรือกระต่ายจันทราจะเป็นอมตะนะครับ เพราะพวกเขานั้นก็ยังคงตายได้ เช่นในอุบัติเหตุหรือในการสู้รบ และถึงจะเล่ามาขนาดนี้ แต่ชาวจันทราเนี่ยก็ยังมีสิ่งมลทินคงเหลืออยู่ แม้จะเป็นในระดับที่เจือจางมากๆก็ตาม แต่นั่นก็ทำให้สักวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะต้องตายอยู่ดี ก็คือพวกชาวจันทราเนี่ยเขาอายุยืนยาวมากๆ จนดูเหมือนเป็นอมตะนั่นเองครับ แล้วนอกจากซุคุโยมิที่มายังดวงจันทร์ ก็ยังมีอาจารย์ของสองพี่น้องวัฒสกิ อย่างเอริน เอรินนั้นอายุมากกว่าซุคุโยมิครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลด้วยล่ะว่าทำไมซุคุโยมิถึงไว้ใจเอรินมากที่สุด และยังเชื่อในคำแนะนำของเอรินในการสร้างนครจันทรา ระหว่างที่โทโยฮิเมะกำลังนึกอยู่นั้น จังหวะนั้นเองเนี่ยโยริฮิเมะก็โผล่มา พร้อมพูดประมาณว่า เอ้า พี่มามองดูทะเลอีกแล้วเหรอ โทโยฮิเมะเลยหยุดนึกถึงอดีต และพูดกับน้องสาวตัวเองประมาณว่า เพราะจดหมายของท่านยาโกโคโระที่บอกว่าจะมีใครบางคนมาบุกรุกยังดวงจันทร์ มันทำให้นางเนี่ยนึกถึงเรื่องเมื่อนานมาแล้ว โยริฮิเมะเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องมานานมาแล้วที่ว่าเนี่ยคือตอนที่เอรินทรยศดวงจันทร์แล้วหนีไปหลบซ่อนที่พื้นพิภพ แต่โทโยฮิเมะเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่นานมากกว่านั้นอีก เอาล่ะครับ flashback กันอีกรอบ ณ ตอนนั้นเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน สองพี่น้องวัทัสกิได้มายืนอยู่ที่ทะเลแห่งความเงียบ ที่นี่นั้นเป็นจุดที่ใกล้กับโลกมากที่สุด และนั่นเลยเป็นเหตุให้ตรงจุดนี้มีโอกาสที่คนจากพื้นพิภพจะโผล่มามากที่สุด ซึ่งปรากฏการณ์นี้บนพื้นพิภพจะเรียกว่า คามิคาคุชิ หรือเทพรักซ่อนนั่นเองครับ ก็คือไอ้ปรากฏการณ์ที่มนุษย์เนี่ยจะหายไปในสถานที่ที่มันแปลกๆอะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ผมหายเข้าไปในเกนโซเคียวอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นก็เรียกว่าเทพลักซ่อนได้เหมือนกัน แต่เอรินเนี่ยเคยสอนเรื่องนี้กับโทโยฮิเมะเอาไว้ครับ โดยนางบอกประมาณว่าทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น เพราะในโลกของควอนตัมทุกอย่างนั้นตัดสินด้วยความน่าจะเป็น ทำให้ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้นั้นมันจะน้อยมากแค่ไหนก็ตาม แต่ความเป็นไปได้นั้นจะไม่มีทางเป็นศูนย์ครับ แถมจักรวาลนั้นก็เกิดขึ้นได้เพราะปรากฏการณ์ทางควอนตัม ดังนั้นการที่จะมีมนุษย์โผล่มาที่ดวงจันทร์เลยไม่เห็นจะเป็นเรื่องแปลกตรงไหน ซึ่งมนุษย์จากพื้นพิภพที่จู่ๆก็โผล่มาเนี่ยก็คือมิซุเอะโนะ อุราโนะชิมาโกะ ตอนแรกที่เขาคนนี้เนี่ยโผล่มายังที่นี่ เหมือนเขานั้นก็ยังตื่นตระหนกอยู่ครับ แต่แล้วพอเห็นนครจันทราเขาก็ลืมเรื่องที่อยากจะกลับไปยังพื้นพิภพ ด้วยความที่โทโยฮิเมะในตอนนั้นเนี่ยก็สนใจในตัวผู้คนจากพื้นพิภพครับ นางเลยบอกอุราชิมาโกะให้อยู่ที่นี่ไปสักพักหนึ่ง และก็ยังให้เขาเนี่ยมาพักอยู่ที่บ้านของตนเองกับน้องสาว โดยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเอริน อุราชิมาโกะนั้นเขาเป็นคนตกปลาครับ อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ไปเจอเต่าแปลกๆที่มีกระดองห้าสี เขาเนี่ยอยากจะจับมันครับ เลยพายเรือตามมันไป ซึ่งเขาก็ตามเจ้าเต่าประหลาดตัวนั้นไปไกลมาก จนไม่เห็นชายฝั่ง ทีนี้เจ้าเต่าก็เหมือนจะว่ายลงไปในทะเลครับ อุราชิมาโกะก็เลยลงเรือ แล้วก็ว่ายตามไป จนเขาเนี่ยก็จับมันได้สำเร็จ แต่ทว่าไอเรือที่เขาพายมาเนี่ยมันได้หายไปครับ เขาเลยตัดสินใจขึ้นไปอยู่บนหลังเต่า และให้มันเนี่ยนำทางไปอย่างไร้จุดหมาย จนในที่สุดเขาเนี่ยก็โผล่มาที่นครจันทรา แต่ในตอนแรกนั้นเขาเข้าใจว่าที่แห่งนี้คือดินแดนแห่งโฮไร ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดไอ้ดินแดนแห่งโฮไรเนี่ยน่าจะหมายถึงสถานที่ในตำนานของจีนครับ คือเขาเชื่อว่ามันจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทะเล และที่แห่งนั้นจะมีทะเลป่าโฮไร ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีกิ่งมณีโฮไรที่ใช้ในการสร้างยาอมตะ และเหมือนบางบันทึกหรือบางข้อมูลเนี่ยก็จะบอกว่าไอ้ทะเลป่าโฮไรเนี่ยมันก็น่าจะเป็น ป่าที่อยู่ตีนเขาของภูเขาไฟฟูจิครับ อืม กลับมาต่อกันครับ ตัวโทโยฮิเมะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยนางก็เลยบอกว่าที่นี่น่ะไม่ใช่ดินแดนแห่งโฮไรหรอก แต่เป็นวังของราชามังกรที่อยู่ก้นทะเลต่างหาก พร้อมบอกด้วยว่าเต่าห้าสีตัวนั้นมันเป็นสัตว์เลี้ยงของนางเอง ซึ่งที่นางโกหกไปว่าที่นี่เนี่ยคือวังมังกร ก็เพราะนางเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีคนที่สนใจเรื่องนครจันทราโผล่ตัวมาอีก อุราชิมาโกะที่เห็นพวกกระต่ายจันทราที่กำลังร้องเพลงและเต้นระบำ เขาก็รู้สึกอึ้งมากๆว่าใต้ท้องมหาสมุทรเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่สนุกขนาดนี้เลยเหรอ นอกจากนี้เนี่ยเขายังสังเกตเห็นดวงดาว เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมข้างใต้ทะเลแบบเนี้ยมันถึงมีดวงดาวเยอะแบบนี้ โทโยฮิเมะก็เลยโกหกไปอีกครับว่านั่นน่ะไม่ใช่ดาวหรอก แต่เป็นพวกปลาที่กำลังเริงระบำกัน อุราชิมาโกะเนี่ยก็ประทับใจเป็นอย่างมากครับ และเขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตในนครจันทราด้วยความเข้าใจผิดนานถึงสามปี ซึ่งพอเขาอยู่มานานขนาดนี้เนี่ยเขาก็เริ่มคิดถึงบ้านครับ แล้วเขาก็เริ่มบ่นว่าเขานั้นน่ะอยากจะกลับบ้านมากแค่ไหน ตัวโทโยฮิเมะเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะรั้งมนุษย์ที่อยากจะกลับไปยังพื้นพิภพเอาไว้ แถมนางเนี่ยก็ยังเก็บเรื่องของมนุษย์ผู้มีมลทินคนนี้เป็นความลับมานานมากแล้ว มันก็คงจะดีเหมือนกันที่จะปล่อยเขาเนี่ยกลับไป ทว่านางก็คิดขึ้นได้ครับว่า ถ้าหากเขากลับไปแล้วมีคนถามเขาว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาหายไปไหน เขาคนนี้ก็คงจะบอกเรื่องทุกอย่างที่ได้เห็นแน่ๆและนั่นจะทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจวังมังกรที่อยู่ในนครจันทราซึ่งอาจจะเป็นปัญหาต่อตัวนครได้ โทโยฮิเมะเลยได้สารภาพเรื่องนี้กับเอริน เอรินไม่ได้โกรธเรื่องที่โทโยฮิเมะแอบเอามนุษย์จากพื้นพิภพมาซ่อนเอาไว้ แถมนางยังให้คำแนะนำกับลูกศิษย์ของตัวเองว่า วิธีที่ง่ายที่สุดก็แค่ทำให้ชายคนนั้นกลายเป็นศพ ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่อยู่กันมานาน หรือด้วยความรู้สึกผิดก็ไม่รู้ โทโยฮิเมะและแม้กระทั่งน้องสาวของนางเอง ก็ทำใจไม่ได้ที่จะฆ่าอุราชิมาโกะ ตัวเอรินเนี่ยก็เหมือนรู้อยู่แล้วล่ะครับว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ก็เลยยิ้มออกมา และก็พูดว่า ก็แน่อยู่แล้วล่ะนะ เพราะพวกเธอทั้งคู่น่ะ ใจดีเกินไปนั่นแหละ จากนั้นเอรินเนี่ยก็บอกวิธีที่เหมาะสมออกมาครับ วิธีที่ว่านั้นก็คือการส่งอุราชิมาโกะกลับไปในยุคที่ไม่มีใครรู้จักเขา หรือก็คือส่งเขาไปในอนาคตอีกสามร้อยปีนั่นเองครับ ณ ตอนนั้นสองพี่น้องวัตสึกิก็ยังไม่เข้าใจหรอกครับว่าไอ้แผนการนี้เนี่ยมันจะได้ผลดีจริงหรอ เพราะถึงจะส่งกลับไปในต่างยุค แต่ถ้าอุราชิมาโกะสับสน เขาเนี่ยก็คงจะเล่าเรื่องทุกอย่างอีกอยู่ดี ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เอรินคิดก็ไม่เคยผิด พวกเธอเลยได้แต่เชื่อในวิธีของท่านอาจารย์ พวกเธอนั้นได้ตัดสินใจให้อุราชิมาโกะเข้าไปนอนในห้องเก็บความเย็น ซึ่งเป็นวิทยาการที่ล้ำมากๆในดวงจันทร์ณตอนนั้น หลังจากผ่านไปสามร้อยปี พวกเธอเนี่ยก็ได้ส่งอุราชิมาโกะที่ตื่นขึ้นมากลับไปยังบ้านของเขา และในช่วงนั้นเองเนี่ยมันก็ประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่เอรินเนี่ยได้ทรยศดวงจันทร์ด้วยการฆ่าพวกคณะทูตที่จะไปรับคังุยะ และได้หนีหลบซ่อนอยู่ที่พื้นพิภพ ตัวของอุราชิมาโกะที่ถูกส่งลงมา ก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย เขาเนี่ยได้กลับไปยังบ้านของเขา แต่ก็พบว่ามันเป็นเพียงพื้นหญ้าโล่งๆ จากนั้นเขาก็ลองไปที่บ้านของเพื่อน แต่ก็พบว่าไม่มีใครเลยที่รู้จักเขา และแล้วอุราชิมาโกะเนี่ยก็ตกสู่ความสิ้นหวังครับ ในระหว่างนี้อย่างที่บอกไป เอรินเนี่ยก็ลงมาที่พื้นพิภพเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ ว่ากันว่าก่อนที่นางจะทำการหลบซ่อน เอรินเนี่ยได้ส่งกล่องของขวัญพร้อมกับข้อความไปให้อุราชิมาโกะ ข้อความที่ว่าเนี่ยก็ประมาณว่า หากคุณประสบปัญหาในการใช้ชีวิตใหม่บนโลก ก็จงเปิดกล่องใบนี้ซะ แต่หากคุณต้องการกลับไปที่วังมังกร คุณก็ห้ามเปิดกล่องใบนี้เด็ดขาด แน่นอนว่าอุราชิมาโกะผู้สิ้นหวังนั้นก็ได้เปิดกล่องใบนั้นครับ แล้วจู่ๆร่างกายของเขาก็ได้กลายเป็นคนแก่อย่างรวดเร็ว จนเขานั้นเนี่ยไม่สามารถเดินต่อไปได้ มันดูเหมือนจะน่าสิ้นหวังหนักกว่าเดิมใช่ไหมล่ะครับ แต่ไอ้การกลายเป็นคนแก่ทันทีทันใดแบบนี้เนี่ย มันกลับทำให้เขาถูกผู้คนปฏิบัติราวกับเทพที่ยังมีชีวิต เรื่องเล่าแปลกๆของเขาเนี่ยก็ถูกเชื่อว่าเป็นเรื่องราวจากโลกของเทพ และมันก็กลายเป็นตำนานของหมู่บ้านไป เวลาผ่านไปเรื่องเล่าของอุราชิมาโกะก็ไปถึงหูจักรพรรดิจุนะ จักรพรรดิจุนะเชื่อว่าสิ่งที่อุราชิมาโกะได้พบเจอนั้น คือดินแดนแห่งนิรันดร์หรือดินแดนแห่งโฮไร องค์จักรพรรดิเลยต้องการพบกับอุราชิมาโกะ แต่ว่ามันก็สายเกินไป เพราะตอนที่จักรพรรดิจุนะได้พบกับเขา อุราชิมาโกะก็หมดลมหายใจไปแล้ว องค์จักรพรรดิเลยได้สร้างวัดขึ้นมาให้กับเขา เพื่อเคารพและบูชาในฐานะเทพซุซึคาวะ ซึ่งเทพองค์นี้เนี่ยผมลองไป search หาดูแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่เจอ ใครพอรู้เพิ่มเติมก็บอกได้ที่คอมเมนต์เลยนะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะมี ศาลเจ้าที่ชื่อว่าศาลเจ้าอุราชิมะอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนในศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวของ อุราชิมะทาโร่นั่นแหละ อืม แล้วก็จริงๆที่โทโยฮิเมะเนี่ยนึกถึงเรื่องของอุราชิมาโกะ ก็เพราะนางเนี่ยคิดถึงเรื่องที่จะมีผู้บุกรุกจากพื้นพิภพด้วยเนี่ยแหละครับ อารมณ์แบบว่าจะทำยังไงกับไอ้เจ้าพวกบุกรุกนี่ดี และแน่นอนว่ารอบนี้เนี่ยเธอจะไม่ใจดีแล้วด้วย เพราะถ้าหากใช้ความใจดีมีเมตตาอย่างไม่ระมัดระวังนั้น อาจก่อให้เกิดผลที่ไม่ดีต่อทั้งพวกมนุษย์และชาวจันทราได้ และหากผู้บุกรุกจากพื้นพิภพโผล่ตัวมาแล้วก็ ก็จะต้องหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อขับไล่พวกนั้นไป ซึ่งก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละครับว่าการต่อสู้กับเหล่าผู้บุกรุกในครั้งนี้ของสองพี่น้องวัฒสกิ มันก็จบลงด้วยดีอะเนาะ เพราะตัวของเรมุเนี่ยก็แค่ถูกจับไปสอบปากคำสักพักหนึ่งก็ถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนโยคาริถึงจะถูกจับมัดเอาไว้ แต่ท้ายที่สุดนางก็ถูกปล่อยเหมือนกันครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการเสียเลือดเสียเนื้อแต่อย่างใดอะนะ อ๋อ แต่ว่า ฝั่งสองพี่น้องเนี่ยเสียเหล้าพันปีไปนี่หว่า ทีนี้เนี่ยเราก็รอมาฟังเรื่องเล่าจริงๆกันบ้างดีกว่าครับ ถึงผมไม่บอกทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าไอ้เรื่องราวของอุราชิมาโกะ มันมาจากนิทานพื้นบ้านอย่างอุราชิมะทาโร่ ก็พูดไปแล้วนี่หว่า หรือยังไม่พูดวะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเล่าคล้ายๆกับไอ้เรื่องราวที่อยู่ในเนื้อเรื่องของนิยายตอนนี้เนี่ยแหละครับ แต่ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปอยู่บ้าง คืออุราชิมะทาโร่หรือผมขอเรียกสั้นๆว่าทาโร่แล้วกันนะ ทาโร่เนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มนักตกปลา แล้วมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังตกปลาอยู่นั้น เขาได้เห็นกลุ่มเด็กๆที่กำลังทำร้ายเต่าตัวหนึ่งอยู่ เขาเนี่ยเลยได้ไปไล่เด็กพวกนั้นครับ แล้วก็ช่วยให้เจ้าเต่าเนี่ยกลับไปยังทะเล วันต่อมาเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยก็โผล่มาเพื่อจะขอบคุณทาโร่ แล้วมันก็ได้พาทาโร่ไปเที่ยวที่วังมังกรที่อยู่ใต้ทะเล ที่นั่นเขาได้พบกับเจ้าหญิงรูปงามที่ชื่อโอโตฮิเมะ และยังได้สนุกสนานกับอาณาจักรใต้ทะเลแห่งนี้ เขาใช้เวลาอยู่ที่นี่สามวันครับ จนเขาเนี่ยก็เริ่มอยากจะกลับบ้าน ตัวของโอโตฮิเมะก็พยายามคัดค้าน แต่ทาโร่เนี่ยก็ยังอยากกลับไปหาครอบครัวของเขาอยู่ดี เจ้าหญิงนั้นก็เลยได้มอบกล่องของขวัญแสนลึกลับให้กับทาโร่ครับ แล้วก็บอกกับเขาว่ากล่องใบนี้เนี่ยมันจะคอยปกป้องเขา แต่ต้องห้ามเปิดกล่องใบนี้เด็ดขาด พอเขากลับมาถึงชายฝั่ง เขาก็พบว่าบ้านของเขานั้นได้หายไป ทาโร่เลยน่าจะไปถามคนแถวนั้นครับ และก็ได้พบว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันได้ผ่านไปสามร้อยกว่าปีแล้ว ตัวของเขาเนี่ยก็เหมือนไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ ก็เลยเปิดกล่องที่ได้มาจากโอโตฮิเมะ และเมื่อเขาเปิดมันออก เขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นชายแก่ในทันที เรื่องมันก็ประมาณนี้นี่แหละครับ เออ แต่ก็มีความน่าสนใจบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ เท่าที่ผมลองไปหาดูอ่ะ คือมันมีนักวิจารณ์บางคนที่เขารู้สึกว่าเจ้าหญิงโอโตฮิเมะเนี่ยมีความคล้ายกับโทโยทามะฮิเมะที่เป็นต้นแบบของโทโยฮิเมะครับ เพราะเหมือนในนิฮงโชกิเนี่ยจะมีบอกว่าตอนที่โทโยทามะขึ้นมาจากทะเลเพื่อมาคลอดลูก นางได้ขี่เต่าขึ้นมา และในเรื่องเล่าของอุราชิมะทาโร่เนี่ยมันก็มีเต่าเหมือนกันนะเนาะ และนอกจากนี้เนี่ยผมได้ไปอ่านเจอมาว่าชื่อของโอโตฮิเมะนั้น มันจะมีคันจิที่หมายความว่าที่สองหรืออันดับสองอยู่ด้วยครับ เลยเป็นไปได้ว่าโอโตฮิเมะเนี่ยอาจจะมีพี่หรือน้องอยู่ แต่จุดนี้เนี่ยเหมือนมันก็จะไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ ยังมีอีกนิดนะครับ คือมันจะมีสเปลการ์ดของโมโคในภาค เก้าจุดห้า ที่ชื่อว่าโฮไร มิซึโนะเอะโนะอุราชิมาโกะโทโกโชคุโนะซุยคิ หรือแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือ มิซึโนะเอะโนะอุราชิมาโกะกับเต่ามงคลห้าสี ซึ่งท่าน Sabre เนี่ยบอกว่าชื่อสเปลการ์ดตัวนี้ มันมีที่มาจากต้นแบบของนิทานเรื่องอุราชิมะทาโร่ครับ โดยในเรื่องนี้ตัวเอกเนี่ยได้ทำการตกปลาอยู่สามวัน แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย จนกระทั่งตกได้เต่าห้าสีมาตัวหนึ่ง แล้วเขาเนี่ยก็เผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเต่าตัวเนี้ยได้กลายร่างเป็นเจ้าหญิง แล้วก็พาตัวเอกเนี่ยไปยังภูเขาโฮไร แล้วก็ได้แต่งงานกันในที่สุด ซึ่งไอตัวเรื่องต้นแบบอะไรนี่ผมหาไม่เจอจริงๆครับ มันอาจจะต้องแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้หรอมั้ง เออ แล้วผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออกด้วยไง ปัญหาอยู่ตรงนี้นี่แหละ นอกจากนี้ไอ้กระดองเต่าห้าสีเนี่ยยังเคยมีโผล่มาในนิยายโทโฮโครินโดด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตอนที่ซาคุยะเนี่ยกำลังตามหาของที่ใช้ในการขับเคลื่อนพลังเวท ให้กับจรวดที่จะใช้เดินทางไปดวงจันทร์ เอิ่ม ก็ขออีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับ คือในนิยายหลังจากส่วนที่เกี่ยวกับอุราชิมาโกะจบ สองพี่น้องวัทัสกิเนี่ยก็ยังคุยกันต่ออยู่ครับ แล้วก็เหมือนตัวของโทโยฮิเมะเนี่ยนางจะถามโยริฮิเมะว่าการฝึกของพวกกระต่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โยริฮิเมะเนี่ยเลยตอบว่าพวกกระต่ายก็พยายามอย่างดีที่สุดของพวกมันแล้วล่ะ แต่ว่านางเนี่ยเหมือนจะเหนื่อยกับเจ้าเรเซนตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา เพราะเรเซนตัวเนี้ยเหมือนจะอ่อนด้อยมากๆครับ จนโยริฮิเมะเนี่ยนึกถึงเจ้าเรเซนตัวเก่า ว่าตอนนี้เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนแล้ว แล้วตัวของโทโยฮิเมะเนี่ยก็ได้นึกย้อนกลับไปครับว่า แต่ก่อนเนี่ยนางมีกระต่ายตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเรเซน แล้วไอ้กระต่ายตัวเนี้ยเหมือนจะมีพรสวรรค์มากๆ เพราะมันทั้งหลบซ่อนตัวได้เก่ง แถมยังรบกวนจิตใจของผู้คนได้อีก แต่ว่าเรเซนตัวเก่าที่ว่าเนี่ยดันมีนิสัยที่ขี้ขลาด และก็เป็นพวกเอาแต่ใจ ทีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนั้นเนี่ยมันน่าจะตรงกับตอนที่มีปฏิบัติการอพอลโลด้วยครับ ก็เลยเหมือนจะมีการสู้รบเกิดขึ้น ซึ่งก่อนที่จะถึงเวลาต่อสู้เนี่ย เจ้าเรเซนตัวเก่าเนี่ยก็ดันไม่ให้ความร่วมมือ พร้อมทิ้งหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็หนีไปยังพื้นพิภพ ตัวสองพี่น้องวัฒสกิก็พยายามตามหาเรเซนตัวเก่า เพื่อเอามันกลับมาที่ดวงจันทร์ แต่สุดท้ายพอเวลาผ่านไป สี่สิบ ปี มันก็เหมือนไม่ได้มีความจำเป็นแล้วครับ ที่จะเอาเรเซนตัวเนี้ยกลับมา แถมทั้งคู่เนี่ยก็ยังคิดด้วยว่าไอเรเซนตัวเก่าเนี่ยคงจะกลายเป็นศัตรูเนื้อกระต่าย ให้พวกมนุษย์เนี่ยได้รับประทานไปแล้ว หรือไม่มันก็คงจะแปดเปื้อนมลทินของพื้นพิภพจนไม่อาจนำกลับมายังนครจันทราได้อีก ทีนี้ตัดมาทางเรเซนตัวใหม่ที่เพิ่งเจอได้สามเดือนกว่าๆ คือเรเซนตัวใหม่เนี่ยนางเล่าว่านางเบื่อที่จะตามโมจิอยู่บนดวงจันทร์แล้ว นางก็เลยบินไปยังพื้นพิภพ ปรากฏว่านางก็ไปเจอเอรินโดยบังเอิญ เอรินเนี่ยก็เลยได้มอบจดหมายให้กับเจ้ากระต่ายจันทราที่เพิ่งเจอ ซึ่งตัวของโทโยฮิเมะเนี่ยก็สงสารเจ้ากระต่ายตัวนี้ครับ เลยให้มันมาอยู่ในวังของตน แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเรเซน แต่โทโยฮิเมะเนี่ยก็รู้สึกแบบว่า เจ้าเรเซนตัวใหม่เนี่ยเคยหนีไปที่พื้นพิภพแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะหนีไปอีกก็ได้ ก็เลยบอกโยริฮิเมะว่าอย่าไปไว้ใจพวกกระต่ายมากเกินไปล่ะ และระหว่างที่พูดพูดกันอยู่เนี่ยมันก็มีอีกาตัวหนึ่งที่บินเข้ามาในดวงจันทร์ครับ เจ้าอีกาตัวนี้เนี่ยเหมือนจะถูกควบคุมโดยใครบางคน และมุ่งหน้ามายังนครจันทรา แต่สุดท้ายเหมือนมันจะไปไม่ถึงครับ เพราะมันเนี่ยได้น้ำลายฟูมปากหายใจไม่ออกแล้วก็ตายไป โทโยฮิเมะเนี่ยก็เลยบอกน้องสาวตัวเองว่าให้ตรวจสอบเจ้าอีกาตัวนี้ แต่โยริฮิเมะเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า นางเนี่ยยุ่งกับการฝึกของพวกกระต่าย ไม่มีเวลาจะมาตรวจสอบหรอก แล้วก็บอกต่อด้วยว่า พี่น่ะเอาแต่กินลูกท้อ แล้วก็มัวแต่ไปมองทะเล พอโผล่ตัวมาในการฝึกก็แค่ไปหยอกล้อกับพวกกระต่ายเท่านั้นเอง พอฟังแบบนั้นโทโยฮิเมะเนี่ยก็เลยแบบ เออ ก็ได้เดี๋ยวฉันตรวจสอบเองก็ได้ และทั้งคู่เนี่ยก็ยิ้มออกมาครับ แต่มันก็เป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความตึงเครียดล่ะนะ ซึ่งไอ้เจ้าอีกาที่บินมาดวงจันทร์เนี่ย ก็คือผู้รับใช้ที่โยคาริเนี่ยเป็นคนส่งมาในมังงะโทโปกิสโชตอนที่หกนั่นเองครับ โอเคก็ประมาณนี้ละครับ จริงๆในนิยายโทโฮโปกิซุโช Cage in Lunatic Runagate เนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจ เช่นมุมมองของคางูยะต่อเหตุการณ์ในตัวมังงะ ที่ชื่อญี่ปุ่นชื่อเดียวกัน หรือมุมมองของโยมุที่แอบเข้าไปดูจรวดที่พวกเรมิเลียเนี่ยสร้างขึ้น ก่อนที่นางเนี่ยจะได้ไปยังดวงจันทร์ แล้วก็ยังมีการพูดคุยของเรมุกับสองพี่น้องวัตสึกิ ตอนที่นางเนี่ยถูกจับไปเพื่อสอบปากคำ รวมไปถึงการพูดคุยกันในปาร์ตี้สระน้ำ ที่ห้องใต้ดินของคฤหาสน์มารแดง ที่เราเนี่ยจะได้เห็นทั้งเรมุและมาริสะในชุดว่ายน้ำ ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นฤดูหนาวแล้ว อืม ก็เอาไว้มีโอกาสจะแปลมาให้ฟังนะครับ แล้วก็คือจริงๆคลิปนี้เนี่ยมันควรจะจบตั้งแต่อุราชิมาโกะแล้วแหละ แต่พอผมอ่านไปเรื่อยๆมันก็แบบว่ามันจะมีอันที่แบบเออมันก็น่าสนใจดี แล้วก็คิดว่ามันไม่ควรจะถูกตัดทิ้งออกไปนะ ก็เลยน่าจะเป็นคลิปที่ยาวพอสมควรนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันดูมั่วๆงงๆยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมเนี่ยก็แปลมาจากภาษาอังกฤษ แล้วก็อย่างที่เห็นผมเนี่ยโง่ภาษามากๆ ดังนั้นหากผิดพลาดตรงจุดไหน หรือมันดูมั่วๆยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถมาเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ เอาล่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ลงคลิปใหม่ลงมาแล้ว วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย